ในคลิปนี้คุณจะได้เจอกับด้านลึกของจิตวิทยามนุษย์ ไม่ใช่แค่เรื่องพฤติกรรมที่เราเห็นภายนอก แต่ลึกลงไปถึงแรงขับลับในใจ ที่ถูกควบคุมโดยที่เราไม่รู้ตัว คุณจะเข้าใจว่า ความกลัว ความเงียบ ความลับ และความรู้สึกสามารถถูกใช้เป็นอาวุธได้ อาวุธที่ทรงพลังยิ่งกว่ากำลังหรือแรงกดดันใด ๆ เพราะสิ่งเหล่านี้ไม่ได้แค่สะกดจิตใจคุณ แต่มันยังแทรกซึมเข้าไปควบคุมการตัดสินใจ และกำหนดทิศทางชีวิตทั้งหมดของคุณ ถ้าคุณเคยสงสัยว่าทำไมบางคนถึงมีอิทธิพลกับคุณอย่างประหลาด คลิปนี้จะเปิดเผยคำตอบทั้งหมดให้คุณเห็นชัดเจน ก่อนไปรู้จักและรับฟัง ฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ
ความเงียบที่จงใจ อาวุธที่ทรงพลังที่สุด ความเงียบที่จงใจคืออาวุธที่ร้ายแรงกว่าคำพูดนับพัน ประโยคนี้ไม่ใช่เพียงถ้อยคำเชิงกวี แต่คือการสะท้อนกลไกทางจิตวิทยาที่ซ่อนอยู่ในพฤติกรรมมนุษย์อย่างลึกซึ้ง เพราะความเงียบไม่ได้หมายถึงการขาดการสื่อสาร แต่เป็นการสื่อสารที่ทรงพลังที่สุดรูปแบบหนึ่ง และในหลายๆ ความสัมพันธ์ ความเงียบกลับดังยิ่งกว่าคำพูด มนุษย์มีแนวโน้มจะตีความความเงียบตามอารมณ์และบริบทของตนเอง เมื่อใครบางคนเลือกที่จะไม่พูด ทั้งที่มีโอกาสจะพูด ความเงียบนั้นกลับสร้างแรงกดดัน ความสงสัย และความไม่มั่นคงทางใจได้มากกว่าถ้อยคำใด ๆ ในทางจิตวิทยา ความเงียบถูกมองว่าเป็นสัญญาณของอำนาจ การไม่ตอบสนอง คือการสื่อว่า ฉันคือคนที่ควบคุมสถานการณ์ ฉันคือผู้กำหนดทิศทางอารมณ์ของคุณ สมองของมนุษย์ไม่ชอบความไม่แน่นอน และเมื่อไม่ได้รับคำตอบ สมองจะรีบเติมเต็มด้วยการคาดเดา แต่ส่วนใหญ่การคาดเดามักจะเป็นด้านลบมากกว่าด้านบวก ความเงียบยังไปกระทบกับความต้องการลึกๆที่สำคัญที่สุดของมนุษย์ นั่นคือความต้องการการมองเห็นและการยอมรับ เมื่อเราพูดกับใครแล้วถูกเพิกเฉย มันไม่ใช่แค่คำพูดที่ถูกปฏิเสธ แต่มันคือตัวตนที่ถูกลบออกไป และงานวิจัยหลายชิ้นยืนยันว่าการถูกเพิกเฉยทำให้สมองเจ็บปวด ราวกับถูกทำร้ายทางร่างกายจริง ๆ ลองมองในความสัมพันธ์ใกล้ตัว คู่รัก ครอบครัว หรือเพื่อน เทคนิคที่เรียกว่า silence treatment การลงโทษด้วยความเงียบ ถูกใช้บ่อยกว่าที่คิด มันไม่ต้องใช้คำหยาบคาย ไม่ต้องทะเลาะ แต่สามารถทำให้อีกฝ่ายรู้สึกผิด สับสน และพยายามหาคำตอบซ้ำแล้วซ้ำเล่า ในที่สุด มันกัดกินสายสัมพันธ์ให้พังลงอย่างช้าๆ ความเงียบยังถูกใช้เป็นอาวุธในเวทีประวัติศาสตร์โลก อย่างมหาตมะคานธีที่ต่อสู้กับการปกครองของอังกฤษ เขาไม่ได้ใช้ถ้อยคำโจมตีรุนแรง ไม่ได้ใช้กำลัง แต่เลือกใช้ความเงียบและการไม่ตอบโต้ เขายอมทุกข์ทรมานด้วยร่างกายตนเอง ผ่านการอดอาหารประท้วง ความเงียบนี้กลับสั่นสะเทือนอารมณ์ผู้คนนับล้าน และก้องดังไปทั่วโลกยิ่งกว่าคำปราศัยใด ๆ หรือในสงครามเย็น มหาอำนาจสองฝ่ายเลือกที่จะเงียบ เฝ้าจับตามองกันโดยไม่ปะทะตรง ความเงียบเชิงยุทธศาสตร์นี้ สร้างบรรยากาศแห่งความหวาดกลัวที่รุนแรงกว่าการขู่ทำสงครามเสียอีก แต่ในระดับส่วนบุคคล ความเงียบยังทำหน้าที่เสมือนกระจกสะท้อนภายใน เมื่อถูกทิ้งให้อยู่กับความเงียบ เราจะเริ่มเผชิญหน้ากับความคิด ความกลัวและความไม่มั่นคงในใจตนเอง นี่คือเหตุผลว่าทำไมนักบำบัดหลายคนเลือกใช้ความเงียบในกระบวนการบำบัด เพราะความเงียบดึงความจริงในใจออกมาโดยไม่ต้องพูดคำใดเลย ความเงียบที่จงใจไม่ใช่สิ่งกลางๆ มันคือการสื่อสารรูปแบบหนึ่ง มันสามารถเยียวยา หากใช้เพื่อเปิดพื้นที่ให้เข้าใจตนเอง แต่มันก็สามารถทำร้าย หากใช้เพื่อควบคุมและบีบคั้นผู้อื่น ดังนั้น ความเงียบที่จงใจคืออาวุธที่ซ่อนคม ทั้งสร้างสรรค์และทำลายได้ในเวลาเดียวกัน
ความกลัว มันไม่ใช่เพียงความรู้สึก แต่เป็นกลไกสัญชาตญาณที่ถูกฝังอยู่ในสมองส่วนดึกดำบรรพ์มาตั้งแต่ยุคที่บรรพบุรุษของเราต้องเอาตัวรอดจากสัตว์นักล่า และเพราะแบบนั้นเอง ใครก็ตามที่เข้าถึงปุ่มความกลัวในใจเราได้ เขาไม่ได้แค่ทำให้เราหวาดหวั่น แต่สามารถชี้นำเส้นทางชีวิตของเราได้ โดยไม่ต้องใช้กำลังทางกายภาพเลยแม้แต่น้อย มนุษย์ที่ควบคุมความกลัวได้ เขาไม่โจมตีเราโดยตรง แต่เขาจะเรียนรู้สิ่งที่เรากลัวที่สุด ไม่ว่าจะเป็นความกลัวการสูญเสีย ความกลัวถูกทอดทิ้ง ความกลัวความล้มเหลว หรือแม้แต่ความกลัวการถูกตัดสินจากสังคม เขาสังเกตจากคำพูดที่เราหลุดออกมา สีหน้าที่เปลี่ยนไปในบางสถานการณ์ หรือแม้แต่ความนิ่งเงียบ เวลามีคนพูดถึงประเด็นที่เราไม่อยากเผชิญ เมื่อเขาเจอจุดอ่อนในจิตใจเรา เขาก็จะมีอำนาจเหนือเราโดยที่เราไม่รู้ตัว เพราะการควบคุมมนุษย์ มันไม่ใช่การบังคับ แต่มันคือการใช้ความกลัวเป็นเชือก ผูกแน่นจนเรายอมเดินไปตามเส้นทางที่เขาวางเอาไว้เอง คำพูด คือเครื่องมือหลักในการควบคุมความกลัว มันไม่จำเป็นต้องรุนแรงเสมอไป บางครั้งแค่คำใบ้เล็กๆ ประโยคกำกวมที่ฝังอยู่ในหัว ก็เพียงพอจะทำให้เราสั่นสะท้าน ถ้าเธอไม่ทำแบบนี้ บางสิ่งที่เธอรักที่สุด อาจหายไป ความไม่ชัดเจนนี่เองที่ทำให้สมองเราสร้างภาพเลวร้ายขึ้นมาเอง เราจินตนาการต่อเติม จนความกังวลกลายเป็นกรงขังที่มองไม่เห็น นี่แหละครับ ศาสตร์มืดของการสะกดจิตใจ แต่ไม่ใช่เพียงคำพูดเท่านั้น ท่าทาง บรรยากาศ สายตา น้ำเสียง รวมถึงความเงียบ ก็ล้วนเป็นเครื่องมืออันทรงพลัง เพราะความเงียบที่จงใจไม่ได้เป็นแค่การไม่พูด แต่มันคือการบังคับให้เราเผชิญหน้ากับความคิดและความกลัวของตัวเอง ยิ่งเราสงสัยว่า เขาจะทำอะไรต่อไป เราก็ยิ่งตกอยู่ในกรงของความกลัวที่เขาสร้างขึ้นอย่างแนบเนียน เทคนิคอีกแบบหนึ่ง คือการปลูกฝังความกลัวทีละน้อย เขาอาจจะเริ่มจากการตอกย้ำว่า คุณยังไม่ดีพอ คุณอาจล้มเหลว แล้วค่อยสร้างเงื่อนไขว่า ถ้าทำตามที่ผมบอก ความล้มเหลวนี้จะไม่เกิดขึ้น นี่คือการเปลี่ยนความกลัวให้กลายเป็นเชือกผูกมัด ทำให้เรารู้สึกว่า ความปลอดภัยขึ้นอยู่กับการอยู่ภายใต้อำนาจของเขาเท่านั้น สุดท้ายเราก็ยอมมอบการควบคุมชีวิตให้ไปโดยไม่รู้ตัว สิ่งที่ทำให้ความกลัวทรงพลัง คือมันผูกติดกับความอยู่รอด สมองไม่แยกแยะหรอกครับ ว่าภัยคุกคามนั้นจริง หรือแค่ภาพในหัว เมื่อมีใครสักคนใช้คำพูด ใช้บรรยากาศ กระตุ้นปุ่มความกลัวขึ้นมา สมองส่วนดึกดำบรรพ์ก็จะปล่อยสัญญาณเตือนทันที เราจะเข้าสู่โหมดเอาตัวรอดโดยอัตโนมัติ และเราจะทำทุกวิถีทางเพื่อหลีกเลี่ยงความรู้สึกนี้ แม้ว่าจะต้องยอมเดินตามคนที่สร้างความกลัวให้เราเองก็ตาม เมื่อความกลัวถูกควบคุมได้ ความคิดของเรา อารมณ์ของเรา และการกระทำทั้งหมด ก็จะถูกชี้นำไปด้วย เราจะเลือกงาน เลือกคู่รัก เลือกเส้นทางชีวิต โดยไม่รู้เลยว่ามีความกลัวคอยผลักอยู่ข้างหลัง และใครก็ตามที่จับปุ่มนี้ได้ เขาก็จะจัดทิศทางชีวิตเราโดยไม่ต้องใช้กำลังเลยแม้แต่นิดเดียว ท้ายที่สุด พลังของการควบคุมความกลัว ก็คือพลังของการสะกดจิตใจ มันไม่ได้เกิดขึ้นชั่วข้ามคืน แต่มันค่อยๆกัดกร่อน กัดกร่อนความมั่นใจ กัดกร่อนเสรีภาพในการเลือกของเรา จนสุดท้ายเราลืมไปเลยว่า การตัดสินใจยังคงอยู่ในมือเราเสมอ เราคิดว่าเรายังเป็นคนเลือก แต่จริงๆแล้ว เส้นทางถูกปูโดยเงาของความกลัว ที่มีใครบางคนสร้างขึ้น และนั่นแหละครับ เหตุผลว่าทำไมคนที่ควบคุมความกลัวได้ จึงสามารถควบคุมชีวิตเราได้ทั้งหมด
มนุษย์ไม่ติดคน แต่ติดความรู้สึกที่คนคนนั้นทำให้เกิดขึ้น มนุษย์ไม่ติดคน แต่ติดความรู้สึกที่คนคนนั้นทำให้เกิดขึ้น นี่คือการตีแผ่กลไกเชิงจิตวิทยาที่อยู่เบื้องหลังความสัมพันธ์ของมนุษย์อย่างแท้จริง เราอาจเชื่อว่าเราหลงรักใครสักคน เพราะบุคลิก หน้าตา หรือการมีตัวตนของเขา แต่ความจริงแล้วสิ่งที่ผูกมัดเราไม่ใช่ตัวบุคคลโดยตรง หากแต่เป็นประสบการณ์ทางอารมณ์ที่เขาปลุกเร้าในใจเรา สมองมนุษย์มีโครงสร้างสำคัญอย่างอะมิกดาลาและฮิปโปแคมปัส ซึ่งทำหน้าที่สร้างและจดจำอารมณ์ ประสบการณ์ที่กระทบใจมักถูกเข้ารหัสเป็นความทรงจำทางอารมณ์ที่ชัดเจนกว่าประสบการณ์ทั่วไป เช่น วันที่ใครบางคนทำให้เรารู้สึกปลอดภัยท่ามกลางโลกโหดร้าย หรือวันที่เขาทำให้เราหัวเราะในวันที่เกือบแตกสลาย สมองจะเชื่อมโยงบุคคลนั้นกับความรู้สึกเชิงบวกที่รุนแรง และนั่นคือสิ่งที่กลายเป็นแรงดึงดูด เราจึงไม่ได้ติดตัวตนของเขา แต่ติดสารเคมีในสมองที่หลั่งออกมาในช่วงเวลาพิเศษเหล่านั้น อย่างโดพามีน ซีโรโทนิน และออกซิโตซิน พฤติกรรมของมนุษย์สะท้อนความจริงนี้ได้ชัดเจน เมื่อคนรักหายไป เราไม่ได้เศร้าเพราะเขาไม่อยู่ แต่เพราะเราสูญเสียความรู้สึกที่เขาเคยทำให้เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นความมั่นใจ ความอบอุ่น หรือความเป็นคนที่มีค่า การเสพติดคนจึงไม่ต่างจากการเสพติดสารเคมี ยาเสพติดทำให้สมองหลั่งโดพามีนเกินปกติ และเมื่อไม่มี ร่างกายก็โหยหา เช่นเดียวกัน เมื่อเราเคยได้รับความรู้สึกจากใครบางคน สมองจะจดจำและเรียกร้องหามันซ้ำๆ จนเราเหมือนติดคนคนนั้น ทั้งที่จริงแล้ว เราติดความรู้สึกที่เขาสร้าง
ทฤษฎีการเรียนรู้แบบวางเงื่อนไขของพาฟลอฟ อธิบายสิ่งนี้ได้ดี พาฟลอฟทดลองกับสุนัข โดยสั่นกระดิ่งก่อนให้อาหาร จนสุนัขเชื่อมโยงเสียงกระดิ่งกับความสุขจากการกิน ในที่สุด แค่เสียงกระดิ่งก็ทำให้น้ำลายไหล แม้ไม่มีอาหาร มนุษย์ก็เช่นเดียวกัน เมื่อใครบางคนทำให้เราเกิดความสุข ความปลอดภัย สมองก็เชื่อมโยงเขากับอารมณ์นั้น แม้ต่อมาเขาจะหายไปแล้วก็ตาม เพียงแค่เรานึกถึงหรือเจอสิ่งที่เกี่ยวข้อง สมองก็จะกระตุ้นอารมณ์เดิมขึ้นมาอีกครั้ง ในระดับจิตใต้สำนึก ปรากฏการณ์นี้ยังสัมพันธ์กับทฤษฎีความผูกพันของจอห์นโบลบี้ ถ้าเราเคยได้รับความอบอุ่นมั่นคงในวัยเด็ก เราจะมองหาความรู้สึกนั้นจากคู่รักในวัยผู้ใหญ่ แต่ถ้าเราเคยถูกทอดทิ้ง หรือเผชิญกับความไม่มั่นคง เราก็มักจะตกหลงรักคนที่กระตุ้นความรู้สึกแบบเดียวกันซ้ำแล้วซ้ำเล่า เพราะลึกๆ เราหวังจะได้แก้ไขสิ่งที่เคยขาดหายไป ความรู้สึกที่อีกฝ่ายทำให้เกิดขึ้น จึงไม่ใช่สิ่งใหม่ แต่มันคือการปลุกความทรงจำทางอารมณ์ในอดีต ให้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง สมองของมนุษย์ยังชอบสร้างเรื่องเล่าให้ตัวเองเข้าใจ มันไม่ปล่อยให้ความรู้สึกลอยอยู่เปล่าๆ จึงเลือกผูกอารมณ์เข้ากับบุคคล เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้น แต่ถ้าอีกคนสามารถสร้างความรู้สึกแบบเดียวกันได้ เราก็สามารถย้ายความผูกพันไปหาคนใหม่ได้เช่นกัน นี่คือเหตุผลที่เวลาเราสูญเสียความรักไป เราคิดว่าลืมไม่ได้ เพราะเขาคือคนเดียว แต่เมื่อเจอใครใหม่ที่ทำให้เรารู้สึกปลอดภัยและอบอุ่นแบบเดิม เราก็พบว่าสิ่งที่เราผูกพันไม่ใช่ตัวเขา แต่คือความรู้สึกที่ถูกปลุกขึ้นมา นี่เองที่ทำให้หลายคนติดอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นพิษ ไม่ใช่เพราะคู่รักที่ทำร้ายจิตใจมีค่า แต่เพราะบางช่วงเวลาคนคนนั้นทำให้เกิดความสุข แม้จะสั้นและหายาก สมองกลับจดจำมันไว้ชัดเจนกว่าความเจ็บปวด ทำให้เรากลับไปหาความสัมพันธ์เดิมซ้ำๆ เพราะเราไม่ได้ติดคน แต่ติดอารมณ์ที่สมองเรียกร้องหา ความสัมพันธ์ของมนุษย์ตั้งอยู่บนรากฐานของอารมณ์มากกว่าตัวบุคคล เราไม่ได้รักคนเพราะเขาเป็นใคร แต่เพราะเขาทำให้เรารู้สึกอย่างไร การเข้าใจความจริงข้อนี้คือการปลดปล่อยให้เราไม่ยึดติดผิดจุด และเรียนรู้ที่จะสร้างความรู้สึกเหล่านั้นได้ด้วยตัวเอง
ความลับในใจ อำนาจที่ควบคุมคุณได้โดยไม่ต้องใช้กำลัง
คนที่รู้จักความลับในจิตใจคุณ ไม่จำเป็นต้องใช้กำลังก็สามารถควบคุมคุณได้ เพราะในใจของมนุษย์ทุกคน มีมุมลับ มีบาดแผล มีความกลัวและความปรารถนาที่ไม่อยากเปิดเผยต่อใคร และใครก็ตามที่สามารถเข้าถึงสิ่งเหล่านี้ได้ เขาไม่จำเป็นต้องใช้กำลังเลย ก็สามารถกำหนดทิศทาง ความคิด ความรู้สึก และการตัดสินใจของคุณได้อย่างแนบเนียน จิตวิทยาอธิบายสิ่งนี้ได้หลายมุมมอง ตั้งแต่ทฤษฎีจิตวิเคราะห์ของฟรอยด์ที่บอกว่ามนุษย์มีจิตสำนึก กึ่งสำนึก และไร้สำนึก สิ่งที่เราซ่อนอยู่ ความกลัวในวัยเด็ก ความรู้สึกด้อยค่า หรือความปรารถนาที่ขัดกับศีลธรรม ทั้งหมดนั้นอยู่ในไร้สำนึก และมันคือพลังมหาศาลที่ผลักดันการกระทำของเรา ใครก็ตามที่รู้จุดนี้ ก็เหมือนได้กุญแจไขใจคุณ ยกตัวอย่างง่ายๆ ถ้าคุณมีปมเรื่องการถูกทอดทิ้งตั้งแต่เด็ก แค่เขาขู่ว่าจะจากไป คุณก็อาจยอมทำทุกอย่างเพื่อไม่ให้เขาหายไปจากชีวิต โดยที่ไม่ต้องใช้กำลังเลยแม้แต่นิดเดียว อับราฮัม มัสโลอธิบายไว้ว่า มนุษย์ทุกคนมีความต้องการขั้นพื้นฐาน ทั้งความปลอดภัย ความรัก การยอมรับ และการเติมเต็มศักยภาพ ถ้าใครรู้ว่าคุณกำลังโหยหาความรัก หรือโหยหาการยอมรับอย่างสุดหัวใจ เขาก็สามารถใช้สิ่งนี้เป็นอาวุธได้ การมอบคำยอมรับเพียงเล็กน้อย ก็ตรึงคุณไว้ได้แล้ว และการขู่จะถอนมันคืน ก็ทำให้คุณเชื่อฟังได้ทันที นี่คือการควบคุมที่ทรงพลัง เพราะมันไม่ใช่การบังคับจากภายนอก แต่มันคือการเข้าถึงแรงขับภายในที่คุณเองก็อาจต้านทานไม่ได้ ในทางจิตวิทยาสังคม การรู้ความลับทางอารมณ์ของใครสักคน คือการมีอำนาจต่อรองที่เหนือกว่า สมมุติว่ามีคนรู้ความผิดพลาดที่คุณปกปิดไว้ เขาไม่จำเป็นต้องเปิดโปงตรงๆ แค่ส่งสัญญาณบางอย่างให้คุณรู้ว่า เขารู้ คุณก็จะตกอยู่ในความเครียด ความกดดัน และสุดท้าย คุณอาจยอมทำทุกอย่างเพื่อปิดบังความจริงนั้น นี่คือการควบคุมที่โหดร้ายที่สุด เพราะคุณคิดว่าคุณกำลังเลือกเอง แต่จริงๆ แล้วคุณถูกชี้นำจากภายใน ผู้นำหลายคนในประวัติศาสตร์เข้าใจสิ่งนี้เป็นอย่างดี จูเลียส ซีซ่าร์เคยกล่าวไว้ว่า การควบคุมใจผู้คนสำคัญกว่าการควบคุมกองทัพ เพราะกองทัพที่เชื่อฟังด้วยหัวใจ จงรักภักดีมากกว่ากองทัพที่ถูกบังคับด้วยกำลัง นี่แหละอำนาจของคนที่อ่านใจคนออก เขาไม่จำเป็นต้องใช้กำลัง แต่สามารถกำหนดทิศทางของสังคมทั้งมวลได้ ท้ายที่สุดแล้ว ความคิดและการตัดสินใจของมนุษย์ ไม่ได้เกิดจากเหตุผลเพียงอย่างเดียว แต่มันถูกขับเคลื่อนด้วยความกลัวและความปรารถนาที่ซ่อนลึกอยู่ในใจ ใครก็ตามที่รู้จักสิ่งเหล่านี้ ย่อมถือกุญแจที่ไขไปสู่จิตใจคุณได้ และเมื่อเขาถือกุญแจดอกนั้น เขาก็สามารถควบคุมคุณได้ โดยไม่ต้องใช้กำลังแม้แต่น้อย
สุดท้ายแล้ว สิ่งที่ควบคุมเราไม่ใช่คนอื่นเสมอไป แต่คือสิ่งที่เราปล่อยให้เข้ามาผูกมัด ทั้งความคิดและอารมณ์ของเราเอง ถ้าเรามองเห็นกลไกทางจิตวิทยาเหล่านี้ เราจะไม่ใช่แค่เหยื่อของมัน แต่จะกลายเป็นผู้ที่เลือกได้ว่า ใครกันแน่ที่ควรมีอิทธิพลต่อชีวิตของเรา ทุกอย่างเริ่มจากการรู้เท่าทันว่า อาวุธที่มองไม่เห็นนั้น มีอยู่จริงและทรงพลังแค่ไหน และเมื่อคุณเรียนรู้ที่จะรับมือ คุณจะไม่ถูกควบคุมอีกต่อไป แต่จะเป็นคนที่ควบคุมชีวิตตัวเองอย่างแท้จริง ถ้าชอบเนื้อหาสาระดีๆ แบบนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่อง The My Way ไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ